ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันศุกร์วันที่ 7 เดือนที่ 4 ในหัวข้อเรื่อง ความเชื่อของพระเยซูคริสต์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม กาลาเทียบทที่ 2 ข้อที่ 20 ข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไป แต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า ชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ ข้าพเจ้าดำเนินอยู่โดยความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้า ผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้า และได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า พี่น้องคะ ในข้อพระคัมภีร์หลักของเรา เปาโลพูดถึงความเชื่อของพระบุตรของพระเจ้า ความเชื่อของพระเยซูคริสต์ คุณรู้หรือไม่ว่า พระองค์มีความเชื่อในตัวคุณ พระคัมภีร์บอกเราว่า เพื่อความชื่นชมยินดี พระสิริที่ตั้งไว้ต่อหน้าพระองค์ พระองค์ทรงอดทนต่อไม้กางเขน ทรงถือว่าความอับอายนั้นไม่เป็นสิ่งสำคัญ ฮีบรูบทที่ 12 ข้อที่ 2 คุณคือความชื่นชมยินดี และพระสิรินั้นที่พระองค์ทรงเห็น ซึ่งพระองค์ประทานชีวิตของพระองค์ให้ โดยไม่ทรงคำนึงถึงความตายอย่างอาชญากร พระองค์ทรงเห็นว่าคุณจะกลายเป็นสิ่งใด เนื่องจากการสิ้นพระชนม์แทนของพระองค์ พระคัมภีร์กล่าวว่า ความฝันของพระเจ้าคือการสถิตอยู่ในมนุษย์ เพื่อให้มนุษย์เป็นพลับพลาที่มีชีวิตของพระองค์ ในสุภาษิตบทที่ 8 ข้อที่ 31 พระคัมภีร์กล่าวว่า พระวิญญาณเปรมปรีในพิภพที่มีคนอาศัยของพระองค์ แต่ปิติยินดีในบุตรทั้งหลายของมนุษย์ พระเยซูสละชีวิตพระองค์ เพื่อทำให้ความฝันของพระเจ้าได้รับการตระหนัก นั่นคือความฝันของพระองค์ให้เรากลายเป็นพระสิริของพระเจ้า นั่นคือความฝันของพระองค์ให้เรากลายเป็นความชอบธรรมของพระเจ้า นั่นคือความฝันของพระองค์ให้เรากลายเป็นเพื่อนร่วมงานแบบพระเจ้า พระองค์ประทานชีวิตของพระองค์เพื่อให้แผนการของพระเจ้าที่ต้องการให้เรามีและเพลิดเพลินกับชีวิตอย่างเต็มที่ ที่จะได้รับการตระหนัก พี่น้องคะ ตอนนี้เราดำเนินชีวิตในความชอบธรรม ความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพ การครอบครอง ชัยชนะ และความเป็นเลิศตลอดกาล เนื่องจากความเชื่อของพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงมีความเชื่อในสิ่งที่พระองค์ทรงทำ พระองค์ทรงมีความเชื่อในตัวคุณ และมอบชีวิตของพระองค์ให้แก่คุณ พระองค์ทรงรู้ว่าถ้าคุณเชื่อในข่าวประเสริฐของพระองค์ คุณจะกลายเป็นเหมือนพระองค์ และตอนนี้คุณเป็นเหมือนพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นเช่นไร เราในโลกนี้ก็เป็นเช่นนั้น 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 17 พี่น้องคะ จงเชื่อในสิ่งที่พระองค์ทำ ผู้ที่พระองค์ทรงเป็น และสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างคุณให้เป็น จงเชื่อในตัวเอง จงดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อของพระองค์ จงตัดสินว่าคุณกำลังจะเป็นทุกสิ่งที่พระองค์สิ้นพระชนม์ และเป็นขึ้นมาจากความตาย เพื่อให้คุณเป็น บรรลุและเพลิดเพลิน จงตัดสินใจว่าชีวิตของคุณอยู่เพื่อพระสิริของพระองค์ และเพื่อคำสรรเสริญของพระองค์ ขณะที่คุณทำให้ลิขิตชีวิตของคุณในพระองค์สำเร็จ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันเป็นอย่างที่พระเจ้าตรัสว่าฉันเป็น ฉันเป็นทายาทของพระเจ้า และเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์ ฉันกำลังดำเนินชีวิตตามความฝันของพระเจ้า และเพลิดเพลินกับความสมบูรณ์ของชีวิต ฉันเดินด้วยความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพ พละกำลัง และชัยชนะ บัดนี้และตลอดไป ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า พระเยซูคริสต์ได้ประทานชีวิตของพระองค์ให้ โดยไม่ทรงคำนึงถึงความตายอย่างอาชญากรค่ะ พระองค์ทรงมีความเชื่อในสิ่งที่พระองค์ทรงทำ พระองค์ทรงมีความเชื่อในตัวคุณ และมอบชีวิตของพระองค์ให้แก่คุณค่ะ ดังนั้นจงเชื่อในสิ่งที่พระองค์ทรงทำ ผู้ที่พระองค์ทรงเป็น และสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างให้คุณเป็นนะคะ จงดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อของพระองค์ค่ะ จงตัดสินใจว่าชีวิตของคุณจะอยู่เพื่อพระสิริของพระองค์ และเพื่อคำสรรเสริญของพระองค์ ขณะที่คุณทำให้ลิขิตชีวิตของคุณในพระองค์สำเร็จนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์